จากคำศัพท์ตัวอย่าง ew ซึ่งเขียนติดกันเทียบได้เป็นสระอู ในส่วนของหน้านี้ คือการสะกดอ่านคำศัพท์แบบเข้าใจอย่างง่าย ซึ่งเราใช้วิธีการสะกดคำแบบเดียวกันกับภาษาไทย ซึ่งมีพยัญชนะสระตามด้วยตัวสะกด ดูตัวอย่างการสะกดคำและฟังคำอ่านจากเจ้าของภาษา
Crew, drew, blew, grew.
ส่วนของหน้านี้ให้ผู้เรียนฝึกสะกดอ่านคำศัพท์ด้วยตัวเอง พร้อมเฉลยคำอ่านตอนท้าย ฟังเฉลยคำอ่าน
Flew, interview, drew, grew, stew, chew, blue, jewels, screw.
ก่อนจบบทเรียนเรามาฟังประโยคจากเจ้าของภาษา และฝึกอ่านตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
She flew from New York to London. Have you prepared for your interview? Do you like what he drew? This plant grew very fast. The chef smells the stew. Hey! Don't chew my shoes. The storm blew my house down. She loves diamonds and jewels. What is screw used for?
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เรียนที่ติดตามรับชมจากช่องครูสาวอิงลิช เจอกันในบทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ